วันนี้นะคะ คุณพ่อพี่มะขามมาหามาเยี่ยมพี่ขามแล้ว วันนี้เราก็เลยว่าจะพาพี่ขาม มาหา คุณพ่อหน่อยนะ ดูซิว่าพี่มะขามอ่ะไม่ได้เจอกันนานอ่ะอาการจะเป็นยังไง อันนี้แล้ว พี่จะตามพี่ประตู
พี่มาร์คอุ้มพี่มาตูมมา พี่ตุมก็มานะคะ
ตูมก็มานะคะ เนี่ยตามนี้
แวะทุกย่านเหมือนเดิมค่ะ
โอ้พี่ โอ้เอาให้เต็มที่ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อืม โอ
โอ้
้ โห
คิดถึงเหรอ รู้เหรอว่าใครมาหา
นอนหงายเลยอืม อืมอืม ตายตายตาย
อาบน้ำแล้วเนี่ยวันนี้
ตาย ตายตาย
แต่เลอะเทอะอีกละ
ตาย
ไหนมาติอุ้มตูมนะอุ้มตูมแขกมากครับโอเคค่ะโอ้น้องตูมก็มานะ
ตาย อื ม อืม อืม เก้าเก้า เก้า
เบาลูกเบาเบาเบา พี่ไปหาพ่อกัดพ่อกัดแล้ว โอ้ยไม่ได้เจอนาน
โอ้ โอ้จะเข้าห้อง
จะเข้าห้อง
โอ้
สูเข้าไป
โอ้ยตัวใหญ่วะ
เปิดเข้าห้องได้ปะลองเปิดเลย
ไปได้ไปได้ โอ
ไปเข้าห้อง้กัน ไป
โอ้ เอ๊ะมาหามา โอ้เข้าห้อง
เข้าห้องเข้าห้อง ดมก่อน ดมกลิ่นก่อน
อืม
นะคะพ่อมาหาค่ะ โอ้ยอยากไปมั่งโอ้
อ่ะ
แขนมันอ้วนไหม
อยากไปอยากไป
นี่ก็อยากไปมั่ง
คิดถึงไหม
นู่นนู่นนู่น
ถึงไหมคิดถึงไหม
พ่อครับ ขามคิดถึงครับโอ้ยหูเหอไปหมดเลยลูกโอ้ย
ดีกัน โอ้ ย โอ้ ย โอ้ยดินห้อย โอ้ยดินมันปิง อืม
พ่อครับขามคิดถึง
อืม อืม
ตัวโตขึ้นไหมครับพ่อ
อืมจัมโบ้มากเลย
จัมโบ้อาบน้ำให้เรานะวันนี้สะอาดนะจ๊ะแต่ว่าไปคลุกทรายอีกแล้วนะจ๊ะ
อืม อื ม
นี่ก็อยากวิ่งไปหาเขานะ
นี่แสงตัววิ่งไหม ไปไป
เห็นเขาได้เล่นอยากเล่นแบบ ดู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 นี่ นี่ก็เนี่ย นี่สำคัญเลยนะเนี่ยตัวสำคัญเลยนะเนี่ย
หืม
ดูดิ วิ่งไล่พี่มะขามนะเนี่ยวันเนี้ย
หืม
วิ่งไล่เขาเนี่ยตัวแค่นี้เนี่ย
แขนสู้ไหวป่ะ แขนสู้ไหวป่ะโอ้ย
มะขามไม่สู้
ไง ไง
ดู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 
น้องคอยน้องคอย น้องคอย
โอ้ดูโดดโดดโดด
น้องคอย โอ้ย
พี่ขามครับ เดี๋ยวเขาฟังแล้วนะเดี๋ยวเขาฟัง พี่ขามครับ
อืม
หมาใหญ่ใจดีของเรามุ้งมิ้งอีกแล้วมุ้งมิ้งอีกแล้วมุ้งมิ้งกับคุณพ่ออีกแล้ว มุ้งมิ้งกับน้องเอาไปเข้าห้องไปไปไปเข้าห้องดีกว่าเลย
ไป เอานี่ก่อน โอ้
เออบาลูก
โอ้โห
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 จริง
โอ้
คานเข่าเข้าไปเลยเหรอลูก
อ่านเขาเข้ามา
ฮะ
มาเลยมา
คานเข่าเข้าไปเลยเหรอ
ไป มา ไม่ได้เราอ่ะ หนูนะ
นี่
น่ากวน
โอ้ไม่สนใจพ่อเลยนะมีน้องมาไม่สนใจพ่อเลยนะ เนี่ย เนี่ย
พ่อคร
เนี่ยั
บขามคิดถึงครับขามคิดถึงครับ
โอ้ยแกะออกก่อน
ปลดให้ขามเลยครับพ่อครับ
อื ม โอ้ย
พ่อครับ
ใครปวน ใครปวน
เนี่ยอยู่กันทั้งคืนอย่างนี้แหละไม่ได้หลับไม่ได้นอนตาบอก
ถามมา
พ่อครับพ่อครับดูสิพ่อครับดูสิ
อืม
พ่อครับดูตูมสิ
อืม
พ่อครับดูตูมสิดูสิ
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง ขามจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเด้อ
พี่ขามไม่ไหว
แกล้งน้อง แค่เท้าพี่ก็ตายอ๋อ
โอ้พ่อครับ
ขามเชงอะครับ
น้องมันดื้อครับพ่อ
โอ้น้องสงบสุขกันนะครับ
ขามซิง
โอ้โหดู
ไหนตูมอยู่ไหนพ่อตูมอยู่ไหน
ตูมอยู่ตรงตูน โอ้โห โอ้มันดื้อแท้ โอ้มันดื้อแท้นี่ไม่ หนูไม่เรียบร้อยเลย
นี่เหมือนพี่ขามเลยพี่ขาม
เรียบร้อยเหมือนพี่ขามนี่นี่
เขาเรียบร้อยอ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
พ่อครับขามคิดถึงครับพ่อครับตู
เห็นไหม อื ม
มแกล้งขามตูมแกล้งขามครับพ่อพ่อเห็นไหมตูมแกล้งขาม
มีเวลาที่เล่นอย่างนี้
นี่หน้าลายๆนี่
นี่ นี่นี่
น่ะหน้าลายๆ
ดูอย่างพี่ขาม ดีบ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 เลย นี่ดูพี่ขามนี่
นี่ดูพี่ขามนี่นี่
นี่ นี่
พี่ขามนี่
โอ้ยอย่าทำน้องเหรอโอ้ย
พ่อใจเย็นพ่ออย่าทำน้องนะพ่ออย่าทำน้อง
นอนหงายอย่างเดียวเลยนะ พี่ขามเอา
ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร กัดมันกัดแล้ว
อย่าทำน้องเหรอ
พ่ออย่าทำน้อง
มันกวนกันนะ กัดกัน
นี่ก็หูลูก
นี่ก็หูตั้งนี่ก็หูลูก
นี่มา ฝึกวิชาหูลูกกับพี่ขามก่อนเร็วเราอ่ะ
ไม่ โอ้โหสนใจแต่น้องเนี่ย พี่ขามหมายักษ์เนี่ย
ขาม
โอ้ย
หมาใหญ่ใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้
หมาใหญ่ใจมุ้งมิ้ง
ย ไม่ได้กอดเลย
พ่อก็คิดฮอดหลายไม่ได้กอดนานละแหน่
มาแล้วมาโอ้ย้
โอ
นี่ไง
สวัสดีค่ะครับค่ะสวัสดีพ่อครับ
สวัสดีกันสวัสดีกันโอ้สวัสดีกันโอ้
พ่อคิดถึงขามไหมพ่อคิดถึงขามไหมครับ
ยถึงครับ โอ้
ขามคิดถึงพ่อครับ
โห
ขามเป็นเด็กดีครับขามเลี้ยงน้องครับ
เลี้ยงน้องเหรอไม่แง้มแม่เหรอฮะ
ไม่แง้มแม่แล้วเลิกแล้วเงกเลิกแล้ว
ดูน้องแง้มเลย
โดนน้องแง้มแทน อ๋อ
ซอกคอไหมซอกคอไหม
แผงคอใหญ่หล่อ พี่เป็นหมาใหญ่ใจดีมากเลยนะ คุณพ่อครับ
ดูหน้าตาเหนื่อยๆเนี่ย
เหนื่อยอ๋อขามคิดถึงพ่อ กอดพ่อเหรอลูกขามกอดพ่อเหรอ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยใช่ไหม
ถึงตั้งนาน
น้องอยู่ไหนใช่ไหม ดูน้องก่อนเอ้ยน้องไปไหนนะน้องไปไหนเดี๋ยวดูดิน้องไปไหนเอ่ย
น้องไหน
น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ ดื้อ พ่อครับโอ้ พ่อครับ ค่ะไม่ได้ดื้อพ่อน้องดื้อ
น้องดื้อเหรอ
น้องดื้อครับ น่ะเดือบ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 มาดูน้อง โอ้เหลือบมาดูน้องเห็นไหมน้องดื้อจริงเห็นไหมน้องดื้อน้องดื้อ
ของเต็มหน้าพ่อเลย
น้องดื้อ น้องดื้อน้องดื้อน้องดื้อ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ